สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเรียนให้ประสบความสำเร็จกับสถาบันการศึกษาทางไกลของเรานะครับผม 1. นักศึกษาควรทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้ง 15 หน่วยนะครับ 2. นักศึกษาควรที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วย สุดท้ายครับนักศึกษาควรที่จะสอบให้ตรงเวลานะครับผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการเรียนทางไกลกับสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้ก็จะเป็นการปฐมนิเทศนะคะ ในวิชา MBA302 สัมมนาการจัดการธุรกิจหรือ Seminar in Business Management นะคะ ดิฉันดร.วันเพ็ญเพ็งสมบูรณ์ก็เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบดูแลในหน่วยวิชานี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่บทเรียนนะคะ ทีนี้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าวิชาของเราเนี่ย รหัส รายชื่อวิชาของเราก็คือ MBA302 สัมมนาการจัดการธุรกิจมีหน่วยกิตอยู่ที่ 3 หน่วยกิตนะคะ หลักสูตรก็เป็นของนักศึกษาปริญญาโทก็คือบริหารธุรกิจ มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารธุรกิจนะคะ แล้วก็ ดิฉันดร.วันเพ็ญเพ็งสมบูรณ์ ก็จะเป็นผู้สอนและก็รับผิดชอบรายวิชานี้นะคะ จุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ของวิชานี้ก็คือเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการในการสัมมนาธุรกิจนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยมีทักษะในด้านการปฏิบัติงาน ในการวางแผนและควบคุมในเรื่องของการสัมมนาการจัดการธุรกิจ สุดท้ายก็คือเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้อันนี้ไปประยุกต์ใช้ ในการปฏิบัติงานด้านสัมมนาการจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้น ลักษณะและการดำเนินงานเราก็จะมาพูดถึง จุดเนื้อหาหรือเนื้อหารายวิชากันก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเนื้อหารายวิชาของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์และการอภิปรายร่วมกันเกี่ยวกับจุดแข็งขององค์กรธุรกิจ การปรับปรุงระบบงาน ผลกระทบของนโยบายและกลยุทธ์ที่มีต่อระบบและโครงสร้างขององค์กร แล้วก็กระบวนการการปรับปรุงธุรกิจอย่างต่อเนื่อง การจัดโครงการสัมมนาการจัดการธุรกิจ การสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเชิงธุรกิจเชิงกลยุทธ์ แล้วก็จะมีเรื่องกรณีศึกษาและปัญหาของธุรกิจ การเสวนาและฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้มีความชำนาญในธุรกิจเฉพาะด้านนะคะ นี้ เราก็ต้องพูดกันก่อนว่าในเนื้อหาวิชาของเราเนี่ย เราอาจจะได้ไม่ครบถ้วนทั้งหมด ตามโครงสร้างที่เราคิดเอาไว้เพราะว่า เป็นการศึกษาออนไลน์นะเป็นการศึกษาทางไกล นะเพราะฉะนั้นการที่นักศึกษาจะมาเสวนากันหรือจะมาพูดคุยกันสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องของ one way communication ก็คืออาจารย์พูดไปบันทึกเทปนักศึกษาก็ฟังไป นะเพราะฉะนั้น การจะมาสัมมนากันก็คงไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่า ถ้านักศึกษาอยากจะพูดคุยหรืออยากจะ แลกเปลี่ยนความเห็นกับอาจารย์นักศึกษาก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่า บางครั้งเราเรียนไปกันจนจบแล้วก็ยังไม่เคยได้เห็นหน้าค่าตาคืออาจารย์ไม่ได้เห็นหน้านักศึกษาแต่นักศึกษาก็จะเห็นหน้าอาจารย์อยู่ทุกเทปที่เรียนนะแล้วก็ในวิชานี้เราก็จะมีผศ.ดร.บุราพรเนี่ยมาช่วยบรรยายเป็นบางบทนะเพราะฉะนั้นก็จะมีอาจารย์สองท่านที่มาบรรยายให้ฟังอยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาอยากจะรู้อยากจะได้ความคิดเห็นหรืออยากจะได้อะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อที่อาจารย์ได้นะคะเพราะฉะนั้น จำนวนที่ใช้ในการบรรยายเนี่ย เราจะมีทั้งหมด 45 ชั่วโมงนะแล้วก็เราจะมีเรื่องของการสอนก็จะเป็นรายการสดทาง YouTube นะคะ นักศึกษาก็ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของมหาลัยแล้วเราก็จะมีตำราเรียนให้นะคะส่วนเรื่องของ ภาคสนามหรือการปฏิบัติงานหรือการฝึกงานเนี่ยเราไม่มีนะคะเพราะเนื่องจากเราเป็นการเรียนการสอน ทางไกลนะคะไม่ได้นักศึกษาไม่ได้เข้ามาพบอาจารย์นะการประเมินผลก็จะเป็นเรื่องของ คะแนนรายงานหรือคะแนนสอบกลางภาคและก็คะแนนสอบปลายภาคนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนักศึกษาก็จะต้องทำ ในระบบของมหาวิทยาลัยนะคะ กิจกรรมของนักศึกษาเนี่ยก็คืออันแรกนักศึกษาก็จะต้องทำแบบประเมินตนเองก่อนที่จะศึกษา แล้วนักศึกษาต้องใช้เวลาในการที่จะชมรายการทางวิทยุทางโทรทัศน์หรือชม DVD ที่บันทึกรายการวิทยุ โทรทัศน์ประจำหน่วยเอาไว้นะในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะแล้วก็ให้นักศึกษาก็ต้องอ่านในเรื่องของหนังสือที่ได้รับไปจากมหาวิทยาลัยนะเราจะมีหนังสือให้1เล่มนะคะในหนังสือนั้นก็จะมีบทเรียนที่อาจารย์สอนเนี่ยครบทั้ง15บทนะส่วนการทำกิจกรรมระหว่างเรียนและงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็จะอยู่ใน ในคู่มือของมหาวิทยาลัยก็คือถ้านักศึกษาเข้าไปในระบบ มันก็จะมีกิจกรรมให้นักศึกษาทำนะเป็นต้นว่าการทำกิจกรรมก่อนสอบการประเมินตนเองก่อนศึกษา หรือการทำประเมินตนเองหลังจากการศึกษาแล้ว หรือการตอบคำถาม เพื่อที่จะทำเป็นคะแนนเก็บ อันนี้ก็จะอยู่ ในเว็บไซต์นะคะซึ่งนักศึกษาสามารถจะเข้าไปแล้วก็ทำไปได้ทีละบททีละบท ก็ขอแนะนำนักศึกษาว่าไม่ควรจะทำล่วงหน้าคือดูวิดีทัศน์ให้จบนะแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าขยัน นะหรืออาจจะดูไปแล้ว ว่าตัวเองเข้าใจหมดแล้ว แต่ว่าอาจารย์แนะนำว่าควรจะดู ตัวของวิดีทัศน์ให้จบซะก่อนแล้วก็ให้ทำไปทีละบทไม่ต้องรีบ เพราะว่าเรามีเวลาเยอะนะคะ การประเมินเนี่ยเราก็ต้องมีการประเมินทั้งก่อนและหลังการศึกษาในแต่ละหน่วย หน่วยที่เราจะศึกษาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 15 หน่วยนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ประเมินตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็การประเมินกิจกรรมระหว่างเรียนก็ต้องทำในระบบเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ก็เหมือนกับถ้านักศึกษาได้ฟังนักศึกษาก็ทำได้นะ แล้วการสอบไล่นะหรือการสอบในแต่ละหน่วยก็จะมีแบบฝึกหัด หรือจะมี แบบสอบถามให้นักศึกษาทำนะทั้งหมด 15 หน่วยนะค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียน สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมที่จะทำให้คุณเรียน และทำงานไปด้วย ได้ทั้งงานและความรู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียน ไม่กระทบงานประจำ เรียนได้ทุกสถานที่ เรียนได้ทุกเวลา เข้าดูเทปการสอน ฟังการบรรยาย ทำแบบฝึกหัด รับผลคะแนน เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ ให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02 800 6800 ถึง 5